ทุกคนนี้ข้าวซอยฮะข้าวซอยเดี๋ยวโพสต์นี้ก่อน นี่อีกช่องหนึ่ง นะฮะ เป็นข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวตรงถนนไปรษณีย์ฮะถนนแสงชูโตเมืองกาญดูสิทุกคนเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงครบเลยนะ ครบเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามากินกันเนี่ยฮะของลำเชียงรายแท้ๆเลยลงอยู่เข้าไปหาไม่ยากหา search หาใน Google เอานี่อยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมทุกคนดูสิโรงแรมรีสอร์ทหรูที่สุดในเมืองกาญริมแม่น้ำแควเลยนะติดกับแม่น้ำแควพรุ่งนี้จะมีอาหารเช้าอลังการเราจะทานอาหารเช้าโชว์พรุ่งนี้นี่ฮะห้องหรูหรามากกินข้าวซอยอร่อยมากเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำทุกคนจ๋านะฮะเห็นไหมเมืองกาญมีแต่ของกินของแซ่บนอกจากมะขามแก้วเอ่อเห็ดโคน มีดีน้ำตกแหล่งแร่เห็นไหมยังมีแบบรีสอร์ทสวยๆดีๆระดับโลกแบบนี้เลยทุกคนจ๋าเลิศมากฉันอยากจะบอกให้โลกรู้ฉันจะแบบจะบอกให้โลกรู้ว่านอกจากจะเป็นแหล่งแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ใครจะไปแร่น้ำตกภูเขาสวยสังคงสังขะทองผาภูมิแต่ในเมืองสะพานข้ามแม่น้ำแควดังไปทั่วโลกถูกป่ะในหนังสมัยก่อนฮอลลีวูดเขามาสร้างหนังกันนี่ค่ะทุกคนดูจ้ะ รสมากเดี๋ยวกินข้าวซอยก่อน มีตู้เซฟด้วยนะ รีสอร์ทแบบนี้ครบถ้วนห้องน้ำก็หรูหราไม่อายใครฮะทุกคนเตียงนอนก็แบบแอร์ก็เย็นฉ่ำๆบริการดีมากพนักงานน่ารักมากฉันจะบอกต่อให้โลกรู้ชาวโลกรู้ว่ายูเนสโกควรจะมาลงที่พักที่ดีเลิศแบบนี้บริการดีอย่างนี้เห็นไหมฮะมีเครื่องบดกาแฟกาแฟกาแฟฮะ ยังกลับอยู่บ้านเลยทุกคนชงน้ำธรรมดาหรือจะไม่หาทำกาแฟเองมีเอ่อผงกาแฟกาแฟ มาตรฐานมากเอามากินทุกคน อันนี้ร้านจะอยู่คือเจ้าของร้านจะกันเองมากเลยนะ เนี่ยฮะชื่อน้องกิฟต์ฮะทุกคนเดี๋ยวจะ add ไลน์ก็ไปดีกว่าจะได้โพสต์แล้วก็ส่งให้เขาดูด้วยอร่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวจะกินดูจริงๆต้องบีบมะนาวเพิ่มเพราะเราชอบมะนาว อืม อืมเข้มข้นมากทุกคน อืมอร่อยมากเข้มข้น เข้มข้นฮะแนวแบบกลมกลมกล่อม ดูเส้นก็สิเส้นก็แบบดูน่าทานมากเลยขอกินก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งคุย อืม อืม อร่อยมาก มีน้ำเงี้ยวด้วยนะทุกคนแต่เรากินข้าวซอยก่อน อืม อืม อืมอร่อยมาก อืมอันนี้จะไปที่ตอนนั้นไปแกรนด์พฤกษาสิริที่สระบุรีแล้วก็เห็นพระเจดีย์ทองคำหลวงพ่อรวยอยู่ที่มองจากหน้าต่างโรงแรม เห็นไหม อร่อยมาก ทั้งช่องของเราเป็นช่องเล็กๆแต่ บอกต่อสิ่งดีๆระดับโลกระดับประเทศระดับชาติอย่างไปรีสอร์ทที่ไหนเราก็จะมีอย่างเงี้ยมาฝากเห็นไหม นี่ที่สระบุรีค่ะแต่ตอนนี้เรากำลังกินข้าวซอยอยู่ที่ riverkwai Bridge Resort ซึ่งแบบเป็นรีสอร์ทที่สวยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโชว์อาหารเช้าริมแม่น้ำนะทุกคน แต่วันนี้เราอยู่ในห้องก่อนทำหลักสูตรไปกินไปดูเขาเถียงกันในสภาค่ะ จริงๆเนี่ยสภาเนี่ยต้องมีควรจะมีนักการเมืองดีๆเนาะแต่บังเอิญมีนักการเมืองชั่วมาผสมไงมันก็เลยวุ่นวายอ่ะป้อนทุกคน อืม สะใจมาก สะใจจริง อืม อร่อยมากทุกคน อืมข้าวซอยถึงเครื่องมากนี่เป็นไก่นะฮะ อืม นี่กินในห้องโรงแรมหรูนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ ช่องเราเป็นช่องง่ายๆจะมาดูถูกไม่ได้นะโฆษณาเข้า สามสี่สิบ ตัวนะ ฉะนั้นสิ่งที่จะได้ออกช่องของเรานี่ถือว่าเลิศเลอฮะ ไม่อร่อยไม่ดีไม่หรูไม่หราไม่ได้ออกนะฮะต้องดีจริงๆคุณภาพจริงๆอร่อยจริงๆแซ่บจริงๆค่ะทุกคนอาป้อน อืม อร่อยมากทุกคนอยากจะกรี๊ดอ่ะ ทำไงดีอ่ะให้โลกรู้ว่าข้าวซอยเจ้านี้อร่อยมากแล้วก็มากินโรงแรมที่ดีที่สุด สวยที่สุดโรงแรมนึงคือระดับโลกจริงๆทุกคน อยากว่ายน้ำมากเลยแต่มันมีกล้องวงจรปิดจะเห็นหุ่นเราอะสิเขินขี้อายทุกคน นี่ เดินออกไปก็จะมีถนนเวียดนามถนน มาเลเซียถนนสิงคโปร์ร้านรวงต่างๆก็เยอะนะฮะเราจะมีเวลาเดินไหมแค่อยู่ในห้องเราก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากให้ชาวโลกรู้เราก็เยอะแล้วทยอยลงทยอยลงนะทุกคนนะฝากติดตามช่องของเราด้วยนะฮะทุกคนเอามาฝากทุกคนเวลาใครจะไปเที่ยวมาเที่ยวเมืองกาญจะได้นึกถึงช่องแล้วก็มาเปิดดูว่าพักโรงแรมไหนโรงแรมนี้ยังไงจะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็บอกต่อฮะ ให้โลกรู้ฮะคน อืม นี่ฮะมีจักรยานให้ปั่นชมวิวด้วยทุกคนอันนี้ถือว่าประหยัดพลังงานนะฮะเป็นอะไรที่โรงแรมน่ารักมากอันนี้แบบว่าสุดยอดทุกคนเพราะว่าเวลาเรามาพักโรงแรมแบบเนี้ยจะไปขับรถไปนู่นไปนี่บางทีมันก็ไม่เกินความจำเป็นแม้นอกจากไปไกลๆน้ำมันอีกอะต้องประหยัดภาวะโลกร้อนมีจักรยานปั่นบริเวณนี้ก็คุ้มค่าแล้วก็เวลาก็เราเราก็มีจำกัดใช่ไหมเอาคุณภาพไว้ก่อนทุกคนไปไปกินข้าวซอยกันต่อทุกคน มัวแต่เมาฮะดูสิทุกคนจ๋าบรรยากาศแอร์ฉ่ำๆทุกคนจ๋าต้องบอกให้โลกรู้ฮะ คือขนมจีนน้ำเงี้ยวเอ่ยข้าวซอยเป็นอาหารเหนือที่เราต้องไปที่ไหนต้องกินฮะ ไปหาดใหญ่ก็หาข้าวซอยไม่เจอ ขนมจีนก็เปิดบางทีไม่เป็นเวลาเช้าเย็นอะไรของเขาฉันมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยทุกคน หรือก็อาหารใต้นี่ก็หาร้านอาหารร้านอาหารใต้ที่เมืองกาญก็ไม่มีต้องไปท่าม่วงอะฮะไกลอีกนะฮะเราก็พยายามใช้เวลาให้คุ้มค่าอยู่กับโรงแรมสวยๆโรงแรมเลิศๆระดับโลกแบบนี้อะฮะไปไหนไกลไม่ได้หรอกฮะต้องแถวๆนี้ถ่ายคลิปสวยๆอวดๆให้เพราะว่าไม่รู้จะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะถ้าเกิดกลับกรุงเทพนะฮะเพราะว่าเรามีทริปจะไปงานเงาะโรงเรียนนาสารสัปดาห์หน้าแล้วก็ทางติดต่อโรงแรมเชียงใหม่เอาไว้ว่าจะไปรีรีวิววัดรีวิวถนนคนเดินอะไรประมาณนี้ฮะก็ต้องจัดเวลาดีๆทุกคนอ่ะกินก่อน อืม อร่อยมาก